ไม่ถอยนะ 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 เนี่ยถอยเนี่ยถอยไหมถอยไหม ถอยไหมเนี่ย บอกให้ถอย นี่ค่ะ เห็นไหม คือเศษฝุ่น แสงมันสะท้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยว เนี่ยค่ะ โอ้ เนี่ย คือเศษที่ผง ทั้งหมดเนี่ย ที่ติดขึ้นมา ทั้งที่ผงมาจากไหน มาจาก ที่ติดซอกเล็บน้องขึ้นมานะคะ หันหน้ามามองนี้ ฮ่า ฮ่า นี่ค่ะ เห็นไหม ผมแม่โอด้วย ชัดๆอีกทีนี่ค่ะ นี่ทำไมถึงแบบว่าเชียร์ ให้ไปสอยตามอ่ะ มันใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆ เห็นไหม เศษใบไม้ที่แม่โอแบบย่ำเข้ามาเวลาไปทำสวน นี่เศษขนม เศษผง เศษขี้ฝุ่น เศษขนอีจอย ขนอีจอย ทำปากพะงึบพะงับ ใช่ไหม ขนใครเยอะ ไม่รู้ไม่ชี้